สามทับสาม Special Price สำหรับใครก็ตามที่อยากจะเข้าโครงการ Management Trainee เดือนมีนาคมนี้มี MT คัดเลือกที่เป็นโครงการกลุ่ม ห้าสิบ เทกันเยอะมาก มีอะไรบ้างพี่ลักที่กำลังคัดเลือกอยู่ มี ยู โอ บี Management Trainee ค่ะ มีอะไรอีกบ้างพี่ลักไทยยูเนียน ในขณะเดียวกันตอนนี้ ยู เอ็ม ซี และรวมไปถึงที่เปิดรับใหม่ล่าสุดวันนี้ค่ะ คือ True Next Gen กำลังกลับมาเปิดรับสมัคร พี่ลักจะบอกว่า MT ช่วง High Season มีเปิดรับ ห้าสิบเค บวกๆกันเยอะมากๆ ประเด็นก็คือว่าโอกาสอาจจะมีผ่านมาแล้วผ่านไปแค่ครั้งเดียว เช่น ยู เอ็ม ซี ปีนี้เป็นปีแรก ที่เขาจะคัดแค่หนึ่งรอบต่อปี ปกติ ยู เอ็ม ซี จะคัดปีละสองครั้งแปลว่าอะไร ปี สองพันยี่สิบห้า นี้คุณจะมีแค่โอกาสเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ all in กับการที่จะเข้าโครงการ Management Trainee โครงการใหญ่โครงการกลุ่ม ห้าสิบเค บวก หน้าที่ของเราคือ up skill ตัวเองให้เก่งแล้วไปตะลุยงับโอกาสได้เลย โดยที่นะคะ เซเว่น Day มีเรียนอะไรบ้างพี่ลัก เซเว่น Day เรียนทั้งหมด เจ็ด วันครั้งละ สอง ชั่วโมงค่ะ เริ่มจาก Day วันวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง เราจะทำการทำข้อสอบ ฝึกทำข้อสอบเพราะว่า MT จริงๆ แล้วที่ใช้ในประเทศไทยมีอยู่ สาม อย่างที่ใช้กันเยอะมากที่สุด หนึ่ง คือ เอช เอส แอล ค่ะ สอง ก็คือ Pulsify สาม ก็คือ Fistech ซึ่งตอนนี้ที่มีสอบเช่น ยู โอ บี Thai Union ก็ใช้ข้อสอบรวมไปถึง ยู เอ็ม ซี นะใช้ข้อสอบ เอช เอส แอล ในขณะที่ True Next Gen ที่เพิ่งกำลังจะเปิดรับนี้ เขาใช้ข้อสอบ Fistech Genesis ซึ่งวงเล็บว่า True Next Gen มีคนสอบตกกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าหน้าที่ของเราคือจะผ่าน MT ในรอบไหนได้ต้องผ่านรอบสอบให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น สอง วันแรกเราจะฝึกทำข้อสอบกัน ไปต่อค่ะ Day สาม วันที่ สาม เราจะเรียนเรื่องของ Leadership Skill การไปคัด Management Trainee ทุกคนเขาตามหาภาวะผู้นำในตัวเราแปลว่าเราต้องเข้าใจ point ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกลุ่มหรือทำงานเดี่ยวเราต้องสามารถ present ตัวเราให้แตกแยกแตกต่างจากคนอื่นได้ ในขณะนี้ถ้าเป็นการสัมภาษณ์การรู้ว่าจะต้องนำส่งอะไรจะทำให้เราได้เปรียบกว่าเพื่อน ในขณะที่ Day สี่ ทำอะไรบ้าง Storytelling ค่ะ เมื่อหยิบเรื่องที่จะเล่าได้ได้ดีแล้วในข้อ สาม Day หนึ่ง Day Day สาม และ Day สี่ ในวันที่ สี่ เราจะสามารถถ่ายทอดให้อยู่ในรูปแบบ Storytelling ซึ่งการพูดให้ดีจะทำให้กรรมการได้รู้จักเรามากขึ้น เพราะฉะนั้น สอง อย่างนี้ขาดกันไม่ได้ Day ห้า Day หก ค่ะ คือการฝึกการทำวิเคราะห์เคสทั้งเคสเดี่ยวเคสกลุ่มว่าถ้าไม่เจอจริงเทคนิคจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งการฝึกลักษณะนี้จะเอาไปใช้กับ MT กลุ่มที่การจ่าย ห้าสิบเค บวกบวกหรือมีการทำงานเดี่ยวกันทำงานกลุ่ม ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้เทรนด์การทำงานเดี่ยวมีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตัวเราเองต้องมีของตั้งแต่แรกการได้logic สิ่งเหล่านี้ไป เวลาเราไป present นำเสนองานหรืออยู่ใน MT จะได้ใช้อยู่ดีนะ วันสุดท้ายวันที่ เจ็ด ค่ะ เราจะ role assignment เรื่องของการสัมภาษณ์กันไม่ว่าจะเป็น video interview และรวมไปถึงการสัมภาษณ์ การอยู่หน้างานเช่น เอช อาร์ รอบ Final อะไรคือจุดตัดที่ทำให้คนสามารถเข้าได้และไม่ได้ที่แยกจากกันและแตกต่างกันชัดเจน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใน เจ็ด วันนี้การเรียนเป็นแบบ Interactive คือโต้ตอบแบบ Real Time คุณต้องสามารถ Active กับพี่ลักได้ Real Time แปลว่าอะไรเราจะถูกฝึกให้มีไหวพริบในการนำส่งที่ดี ซึ่งตอนที่เราไปอยู่ใน MT จริงๆเนี่ยเรามีเวลาคิดแค่ หนึ่ง สอง สาม โป๊ะแปลว่าเมื่อเขาถามคำถามเรามา ต้องสามารถหยิบเลือกและนำส่งได้ สิ่งเหล่านี้ถ้าหากเราไม่ได้ฝึกหรือมีไหวพริบมาก่อนการตอบจะยากขึ้นมาก เพราะฉะนั้นการที่ต้องรู้ว่าตอบอะไรนำส่งแบบไหนดีรวมไปถึงรู้จริตกรรมการ จะทำให้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแปลว่าอะไร การ upskill จะทำให้ตาเราจากเดิมที่มีความกลัวเจอเข้า MT กลัวสั่นไม่รู้จะมีอะไรไปสู้เขาพี่ลัก หรือกลัวว่าจะเจออะไรก็ไม่รู้พี่ลัก ความกลัวเหล่านี้นะคะ มันจะลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกเยอะๆ ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อความมั่นใจเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนอยู่ในระดับในแววตานะกรรมการมองมาเห็นเราเมื่อเรา eye contact เขาจะเห็นว่าเรามีของและยิ่งสิ่งที่เรากำลังนำเสนอหรือ present เนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาตามหาจริง ๆ ด้วย เขาจะเลือกให้คะแนนเราได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะ all in ในการเข้าโครงการ management trainee เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับคลาสด้วยกัน การเข้า management trainee จริงๆไม่ยากแค่เราต้องรู้เทคนิคตัวเราต้องเก่งก่อน การ up skill เป็นเปรียบเสมือน การที่เราเห็นประตูโดเรมอนมันมีโอกาสอยู่หลายบาน หน้าที่เราคือ up skill เพื่อเอากุญแจไปไขประตูในแต่ละร่องให้มันเข้าตรงกันให้ได้ พี่ลักมีหน้าที่คือเหลากุญแจพวกเราให้คม เพื่อทำให้พวกเราสามารถไขประตูโอกาสบานที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นตัวเราค่ะจะต้องเก่งก่อน เพราะฉะนั้นใครที่เห็นหรือมีวิสัยทัศน์ตรงกันแบบนี้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกันปรึกษา MT ทั่วไทยค่ะ ปรึกษาได้ฟรี ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราสามทับสามนี้เดือนมีนามี special price นะ ใครจะเรียนนะอย่าลืม book เรียนก่อนวันที่ สาม นี้ในขณะที่ช้าที่สุดนะ สามสิบเอ็ด มีนา พวกเราควรจะเรียนจบแล้ว เพราะว่า MT ช่วง High Season จะเริ่มคัดกันเยอะ และหลังจาก สามสิบเอ็ด มีนาคมถ้าเราเรียน เซเว่น Day พี่ลักจะบอกว่าของแถมที่อยู่ใน เซเว่น Day หลังจาก สามสิบเอ็ด มีนาคมจะไม่มีแล้วนะ แปลว่าใครจะ upskill เพื่อไปเข้า MT ในปี สองพันยี่สิบห้า แนะนำให้ book ในช่วงต้นปี และเรียนให้จบภายในกลางปีนี้ โอเคไหมปรึกษา MT ทั่วไทยค่ะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ